ครับ มารวยครับ ใกล้แล้วครับ อีกบ่ถึงเดือนครับ ท้องใหญ่แฮงครับ นี่ครับ น้องมารวยครับ มารวย อารมณ์บ่ได้ครับ ช่วงนี้ท้องใหญ่ครับ หลังจากไปผสมมาครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สิคลอดแล้วครับ เหลืออีก 24 มื้อครับ บ่ถึงเดือนครับ ลูกน้องมารวยก็สิคลอดออกมาครับ เบิ่งครับ ติด 100% ครับ อันนี้ขังไว้ ใส่กรงไว้ครับ จำเป็นต้องขังครับ เพราะว่าเพิ่นท้องครับ บ่อยากให้เพิ่นแล่นหลายครับ ครับ ก็สิปล่อยเป็นเวลาครับ ให้เพิ่นไปอึครับ น้ำครับ มีครับ มารวยกินน้ำครับ ครับ ปล่อยครับ อ้วนแฮงครับ บวกกับท้องครับ น้องมารวย เอาแล้ว <laughs> ครับ ช่องน้อยครับ <laughs> เบาครับเบา ใส่สิกันบ่อยู่ครับ ไปได้แล้วครับ ช่องรู้สึกว่าน้อยครับ ย่างกับซาลงเหรอครับ ครับปกติลงได้ครับนี่ช่วงนี้น้ำบ่ลดเลยครับ ไปบ่ได้ครับ ทุ่งนาครับ ได้แค่นี้ครับ ทางคุณน้ำยังขังอยู่ครับ ครับไปแล้วครับ เข้าป่าครับ ครับสระน้ำครับ เป็ดครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มครับฝนคือฝนสิตกครับ ไปสักพักหนึ่งครับ ไปแป๊บเดียวครับกลับมาครับ มานี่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 เร็ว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 อย่าลงไปด้าน้ำนี่นั่น ครับยังได้จะพอฟังครับ มาพี่มาพี่มาพี่ ครับที่ยังครับ อ้วนครับ โอ้โห ครับ สิบ่ค่อยได้ปล่อยครับ ปล่อยเป็นเวลาครับ เอาอีกแล้วว่าบ่ให้ย่าง ว่าบ่ให้ลงน้ำกันลงอยู่ครับ มาพี่มาพี่เร็ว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  ไปไกลบ่ได้ครับเพราะว่าพื้นที่เป็นน้ำครับ อุ้ยอายอุ้ยอายครับ กับท้องเพิ่นใหญ่แฮงครับเบิ่งนมครับ มาเลย ปกติถ้าบ่ท้องไปแล้วครับ ไปใส่แล้ว ครับก็สิกลับไปกลับมาได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่ข้างล่างไปบ่ได้ครับ มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็วเลย พื้นที่ค่อนข้างที่แคบครับเพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำครับ ก็สิกลับไปกลับมาประมาณนี้ครับ ถ้าปล่อยครับ มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็ว เปียกน้ำเลยครับ <laughs> ลงน้ำไปเมื่อกี้นี่ครับ อีก24มื้อครับ คาดว่าถ้าบ่เคลื่อนครับ ขึ้นลงครับ24หรือก่อน ก็สิคลอดนะครับ ครับไปได้สักพักหนึ่งครับเอา ต้องขังครับ เพราะว่า ปล่อยให้ไป ไกลบ่ได้ครับ ครับ กรงใหญ่ๆนะครับ กว้างครับ หลังจากไปนอกก็มาครับ ก็สิหิวน้ำครับ ครับข้างในสีผาครับเพราะว่า ไว้เพิ่นนอนครับ น้องมารวยครับ <laughs> แต่ตรงน้ำบ่มีน้ำก็สิไปได้ ไกลอยู่ครับอันนี้ คือความว่าบ่อยากให้เพิ่นลงน้ำนำครับ ข้างล่างก็สิมีปิงพร้อมครับ ก็เลยต้อง ให้อยู่พื้นที่ บ่กว้างปานใดครับ ปล่อยสักพักหนึ่งก็ต้องเข้า กรงครับ ตัวใหญ่ครับมารวย สมบูรณ์กับบวกกับเพิ่นท้องก็เลยกลายเป็น อ้วนอัตโนมัติครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งน้องมารวยครับ เหลืออีก บ่ถึงเดือนครับ ก็สิเห็น ลูกน้องมารวยคลอดครับ FC พี่น้องเฮาที่ถ่าครับ ใจเย็นๆครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ